ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลไทยกันบ้างนะครับ ท่านอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ฝ่ายฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดนะครับ รวมทั้งพลอากาศเอกสุรศักดิ์มีมณี ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน มิสเตอร์อาโบฟาส โคดาบันเตลู ผู้อำนวยการจัดการแข่งขัน ก็ได้ร่วมกันเป็นประธานในพิธีจับสลากแบ่งกลุ่ม Continental Futsal Championship 2023 นะครับ ผลการจับสลากกลุ่ม A มีไทยดีกรีอันดับ 26 ของโลก หมู่เกาะโซโลมอนอันดับ 53 ของโลก เมียนมาอันดับ 83 ของโลก ส่วนกลุ่ม B เป็นเช็กอันดับ 21 ของโลก โมซัมบิกอันดับ 74 ของโลก แล้วก็อัฟกานิสถานอันดับ 94 ของโลกครับ
ซึ่งทางด้านของพี่ป๋อมนะครับก็พูดถึงความสำคัญของทัวร์นาเมนต์นี้ว่าเป็นรายการที่ใช้สำหรับเตรียมทีมฟุตซอลไทย ก่อนการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งเราเป็นเจ้าภาพ ก็มีการเชิญทีมที่มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณรัฐเช็กหมู่เกาะโซโลมอน โมซัมบิก มีทีมทั้งจากทวีปยุโรป โอเชียเนีย แอฟริกา อัฟกานิสถาน และในชุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตา เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่ก้าวขึ้นมาจากชุด U20 ที่เคยคว้ารองแชมป์เอเชีย ซึ่งในนัดนั้นเนี่ยที่ได้รองแชมป์เพราะว่าแพ้กับญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ก็สำหรับรายการนี้จะแข่งขันเนี่ย7ถึง13 สิงหาคมที่บางกอกอารีนาเปิดชมฟรีนะครับ โดยโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มเริ่มวันที่ 7 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกา สาธารณรัฐเช็กเจอกับอัฟกานิสถาน 19 นาฬิกา 30 นาทีครับ ไทยเราเจอกับเมียนมา หลังจากนั้น 8 สิงหาคม 5 โมงเย็นครับ อัฟกานิสถานเจอกับโมซัมบิก ทุ่มครึ่งเมียนมาเจอกับหมู่เกาะโซโลมอน แล้วก็ 9 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาโมซัมบิกเจอกับสาธารณรัฐเช็ก แล้วก็ทุ่มครึ่งนะครับหมู่เกาะโซโลมอนเจอกับไทยครับ